ให้มันยิงกันก่อน ไว้จะจามจะจาม จะจาม
อ้าว
แตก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 
ทำไมไม่มีเสียงปืนวะ
ไอ้นั่นแตกไปว่ะเว้ย
ยิงแล้วทำไมไม่มีเสียงปืน อ้าวเชียร์
สรุปตาสุดท้ายไม่ เอ็งดูคนดูดิ
พลิ้วพลิ้ว พลิ้วจริงพลิ้วจริง
นัดขึ้นไป
นัดขึ้นไปตายก่อน ให้น้องเป็นตัวแท้ง
<laughs> เรียกเฉยๆเอ้ยเห็นละมันอยู่ตรงระเบียงนะระวังนะเบอร์
หาตัวแท้งดีกว่า
4
ยิงดิเออ
นัดปีนฝั่งนู้นดิ
นั่นน่ะมันอยู่ในช่องหน้าต่างอ่ะ
เฮ้ยมันน่าจะมีอีกตัวนึงไม่ต้อง นัด
เดี๋ยวพี่จะคิวใช่ไหม
ว่าอะไรล่ะ
มันบุกแล้วมันแทงแล้วมันแทงแล้วนั่นไปดิ
มันมีตัวมาแจมนะ นั่น เราไปยืนโล่งอย่างนั้นน่ะ
แอะ ยืนโล่งยืนโล่งอยู่ข้างล่างนั่น มาแล้ว นั่นน่ะมันซุ่มอยู่นั่นน่ะ ก้มอยู่ใช่ไหม
เธอมีตัวฝั่งขวาด้วย
นั่นแตกเลือดสาดเดี๋ยวหมอกมาแล้วเร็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 ว ต้องมาลุ้นกดฮิว กดฮิวได้ด้วยอ่ะ สายเติม
เอาเหี้ยตั้งไอวอ ติดชีวิตเปลี่ยนช่วยได้เปล่า
<laughs> ตั้งให้พอบางเพื่อน บางตัวเอง
ไฮโลก็ชอบนะคะ
เอ้ยอะไรวะ
ขอบคุณการติดตามใหม่ด้วยจ้า
มันมีแชท เนาะมีรับไบโพล่ารับไบโพล่าได้ด้วย
แต่ตัวเดียวแล้ว
ไฮ นะ
นะ
ไฮไฮ <laughs> งงงวะล่ะ สวัสดีคนสวยครับ
<laughs> โอ้โหว่างั้นน่ะ ไฮสวัสดีค่ะผมพี่สาย
สวัสดีครับ
อะไรเอาภาพขึ้นจอพี่ใช้อะไรเอาภาพขึ้นจอ OBS ครับ OBS OBS เนี่ย
ผมเอาลง YouTube ให้นะ ผมลง YouTube ให้แล้ว
รอบนี้ได้เล่นยาวแล้วไงน้องนัท ใช่ไหม น้องนัทออกให้พี่หน่อย น้องนัทออกให้พี่
อืม
อืม
ผมมานั่งดู ไม่ได้มาเล่นแต่มานั่งดู ไม่ได้เล่น มาดู
โอ้โห บอกว่าให้ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่จะเชิญเราก็ยังจะเข้าไปเล่นในเกมเนาะ
เพลิน
ผมลง YouTube ให้ครับสวัสดีครับผม
ๆอืม
นะ พี่จะเล่นเหรอ
หน้าตาเหมือนกิ๊กเก่า
มาดูเพลินไรเลยครับหรือเปล่า
หน้าเหมือน หน้าเหมือน หน้าเหมือนกิ๊กเก่า น้อง
ว่างๆไปเล่นด้วยกัน
จะดีเหรอ
ก็ได้นะคะ
เล่นท่าไหน <laughs> ท่าไหน เกรียนเกรียนไหน
เออ ฟุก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  เออพี่ออกให้ได้ไหมอ่ะ
ล้อเล่นครับ
เอาสี่สี่แล้วกันเนาะ
ฉี่ฉี่เลยนะ
กดหน่อยกดหน่อยสี่สี่
คนสวยเล่นเกมอะไรก็ดูดี โอ้
ล้อเล่นท่าไหนวะซ่านใจเย็นเดี๋ยวเล่นสี่สี่มันเร็วอยู่ แต่ค่อยมาเล่นสี่สี่เกมหน้าโอเคเดี๋ยวพี่ล็อกที่ไว้ให้
สี่กันเลยเหรอ
ว่างสามที่ เอ้ยว่างสองที่โอเคไหม
ผมเล่นไม่เก่ง
เราชื่ออะไรคะชื่อในเกมชื่ออะไรเอ่ย ชื่อในเกมชื่ออะไรเอ่ย
ผมเล่นไม่เก่งครับ Free Fire อะ เล่นแต่ ROV อย่างเดียวครับ
เล่นไม่เก่งครับเห็นคนที่บอกเล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งนี่ก็แบบ นะ ถ่อมตัวหรือ เปล่า
First Blood อะ
ใช่ไหมปุ๊ก
First Blood เลยครับ
ฮะไม่ได้ยิน เสียงตั้งนานเสียงเปลี่ยนไปนะเรา
First Blood First Blood เลยครับ ผมตายก่อน
พี่ตกเราดาวพี่ตกเรา เฮ้ยใครรัก โอ้
นั่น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 จะไปชาร์จเขา
โหใจร้ายมากอ่ะใจร้ายมากอ่ะบอกเลยใจร้ายที่สุดเลยอ่ะ
อีเด็กบ้า ไปใจร้ายลาด
ทำไมทำกับพี่อย่างนี้อ่ะ
ช็อตเขา เออ
นะไม่ให้พี่ได้คิวเลยเหรอ ทำไมใจร้ายกับน้องชบาอย่างนี้อ่ะ
ไอเด็กบ้า ไม่แบ่งเขา
เออน้องชบาก็อยากจะได้คิวเหมือนกันนะ น้องชบายิงไปตั้งเยอะ
ไอเด็กบ้าไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องเอาไบโพล่าไปให้สักใบหนึ่ง
อะไรต่ออะไรครับต่ออะไรครับ
โดเนท ไบโพล่าไป
เฮ้ยมียาด้วยอ่ะ
ไบโคเวอร์ไง
เฮ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไร
เขาเรียกว่าไบโคเวอร์เออ
เธอมาให้เราแบบนี้
ไอ้เหี้ยเหมือนเปิด stream สองอันในเวลาเดียวกันเลย
เราเก็บนะ <laughs> เราเก็บยานะเราบอกเธอก่อนนะ เธอให้เราอย่างนี้เราไม่คืนนะ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรวะในนั้นนะ
เอาฟุก
อะไรวะชื่ออะไร
เพื่อนกันได้บอผิด โอ้ย เอาคู่เลย
อยู่เบอร์อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยไม่มีคมจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้าบอ นี่กระจิลง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันอ้อมมาอีกฝั่งแล้วอะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ยิงตูดต้องระวังนะนั่นยิงตูด
ไม่แบ่งเขาเลยเออนั่นน่ะดิผมตายก่อนเลย
ตายเลย
ไม่แบ่ง เปิดนะเปิดก่อน เลยครับ ค่อยชวน อันนี้คือให้แอดไปหรอไม่ได้แอดไปนะเหมือนเพื่อนเต็มอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่
ให้ลองเข้ามา โอ๊ย
ไม่ผมไม่มีครับ
ปากกระตุก ปากกระตุก
ผมไม่เล่นครับ
เฮ้ยเรื่องจริงไม่ได้โกหก อยู่ดีปากมันตุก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 ไง ปากกระตุกเฉยขอบคุณการติดตามใหม่ด้วยนะคะ
อ้าวกูติดตามยังวะ
ชื่ออะไรอะคะชื่ออะไร
ผมชื่อฮาร์ดครับ
ครับครับ ไปยัง
เฮ้ยฟอร์รารี่เลยเหรอวะ ใจไปเปล่า ไม่มั้ง
โอ้ยสักทีดิไม่ล่วงให้เลยวะ หอยหลอด
ไม่หลอด
มีตัว
ชื่ออะไรวะ MTX MT ชาบาอ๋อชาบา
มันมีดีเซิร์ต
ชื่อชาบา ชื่อชาบาเหรอ ชื่อชาบ้าเหรอ ชื่อชาบ้าเหรอครับ
โอ้สามเลยเลย ดีดีดีเรียงมาหน้ากระดานดีเลือกไม่ถูกเลยว่าจะยิงใคร สวัสดีครับชื่อบีมครับสวัสดีนะครับผมเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
ไอ้บีมมา น้องก็ อะไรวะติดตามตรงไหนวะ
ติดตามหน่อยนะคะ
อ่ะ
ชื่อชบาครับ
ติดตามแล้วนะ
ไม่มันเป็นนามสมมุติครับ
ติดตามล้มเหลว
ถ้าใน Free Fire จะเป็นน้องชบาค่ะแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตจริงก็จะเป็น
ติด
ชื่อเจ
ชื่อเจ อ๋อ ชื่อเจ ติดตามไม่ได้
อะไร
ไม่ได้แล้วครับ
ได้ทำน้อนถ้าไปปั่นคนก็จะเป็นน้อนชบา ถ้าไปปั่นคนก็จะเป็นน้อนชบา
เต็ม
ซ้ายไม่มีเลยเหรอเฮ้ยสองเลยเหรอ
ติดตามไม่ได้ผมเต็มโควต้า
ไม่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูล อำนวยผลมันจะปาระเบิดปะวะ
ชื่อเจ
จะไปปาไปเดี๋ยวมันมากันมา
ชื่อเจเหรอ
กลับมาตายหมดเลย
เพลงเพลินเลยนะ เออยิงมันยิงมัน
พวกนะ
มอบมอบมอบก่อนมอบ เฮ้ยไปกันแล้ว ไอ้ชั่ว ยิง
โอ้ยเอาสีฟ้า นี่เขาจีเขายิงเลยว่ะเอาเรื่อง
วิ่งไปใส่เลยนะพวกมัน
ชื่อเจเหรอ ใช่ เต็มโควต้าติดตามไม่ได้ แล้วค่ะ โอ้จบแล้ว
ติดตามไม่ได้ครับมันเต็มครับ
ติดตามไม่ได้ติดตามไม่ได้ อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ห้ามนี้ ซื้อเกาะให้พี่เลยซื้อที่อัพเกาะ
โอ้โหซื้อที่อัพเกาะให้ดู ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ตังค์หมดหรืออะไร หรือว่าไม่มีตังค์ซื้อ ขวามีป้าปุ๊
ไอ้พวกนี้ไม่ support เลย
ฝั่งพี่มีป้า เฮ้ยฝั่งพี่นะ อ๋อ เฮ้ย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 เบอร์สามกัน ตายแล้วเหรอเฮ้ย โคตรเยอะเบอร์สามอ่ะ นี่มันมาเป็นแก๊งเลยว่ะ
เบอร์สามโดนแล้ว
แก๊งพาเพลินวะนี่
แต่แก๊งพาเพลิน เฮ้ยยิงดิยิงดิเออ เฮ้ยเอาวะเอาวะไม่เล็งด้วยอ่ะ ทำไงวะ ทำไมกูกดยิงกูต้องเล็งซูมไม่เหรอกดซูมยิง
มันไม่มันอยู่ในบ้านสองเอเนี่ยในบ้านฝั่ง
ต้องกด
ตรงข้างรถเนี่ย
ซูมยิงซูมยิง
ไม่ต้องเลย
ต้องซูมยิง
เฮ้ยหลังเข้า เอาดาวดาวดาว
ซูมยิงซูมยิง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันดาวมันโดน ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อน ให้สักทีมันได้บ้างสิ ไอ้พวกนี้ไม่ support เลย <laughs>
ธรรมดาไอ้พวกนี้
ซูมยิงใช่ไหม
ต้องซูมจริงซูมจริง
พี่เล่นด้วยครับพี่เจเดี๋ยวรอเกมหน้าก่อนนะคะ ช่วงนี้พี่นอนดึกมากเลยทุกคน ฟุกเมื่อวันก่อนพี่ได้สาวด้วยอะฟุกรู้เปล่า ฟุกรู้เปล่าพี่ได้สาวด้วยเมื่อวันก่อนพี่ไปฟรีสไตล์อะ
ได้สาว
ได้สาวตั้งสองคนเลย
ได้สาวแบก
น้องชบาได้สาวตั้งสองคนเลย ใช่
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
ไปเอลมาได้ตั้งสองคนบอกเลยน้องชบาใช่เลยนะ
ทำไมไม่มีเสียงปืนเลยวะ
ไม่ตื่นสายแล้วขวาตัวนึงครับ นี่ ดาวแล้วนะตัวนึงโอ้ยแตะดาวสองเลยอ่ะฝั่งนู้นดาวสองเลยอ่ะซ้ำให้หน่อยพี่เบอร์หนึ่ง สองแล้วสองแล้วฝั่งนู้นอ่ะ ซ้ำให้หน่อย ได้เปล่ามันชุบกันบ้างอ่ะตัวเดียวแล้วใช่ปะ เฮ้ย
มา
เฮ้ยตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่มันกระโดดขึ้นมาอ่ะมันไม่ทันโอ้ มันเอวบักฟุก มันเอว โอ้ยทำไมฟุก เสียงปืนไม่มีครับเสียงปืนในเกมไม่มีหรอ
ใช่ครับเสียงปืนไม่มี
เสียงเกมไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ปิดเสียง นี่ปะ ไม่รู้พี่ไม่รู้อะไรไหนเป็น
มันมีหลายไมค์จังวะ ไมค์เยอะแท้ ต้องตั้งค่า stream ใหม่นะ อ๋อถ้าเปิดไมค์ในเกมจะไม่ได้ยินเสียง ถ้าเปิดไมค์ในเกม
โอ้มาไม่มาช่วยพี่วะ เนี่ย จบแล้ว
มันจะไม่ได้ยินเสียงเกมมั้ง
อะไร เจอ
ถ้าเปิดไมค์ในเกมมันจะ
เฮ้ย เฮ้ยสายเหลืองปะดิ เบอร์สามเบอร์สามที่หัวใจฟุกอะ
ได้ยิน เสียงเกม
เอาวะเฮ้ยสายเหลืองปะดิเฮ้ยใจเย็น
น่าจะใช่น่าจะเป็นอันนี้
หยอกเด้อหยอกเด้อ
ถ้าเปิดไมค์พูดในเกมจะไม่ได้ยินเสียงเกม ที่ปลุกผี
ไม่เห็น
ใช่ ที่ผมเคย ผมก็เคยเป็น ผมก็เคยมีปัญหา
ฝั่งนู้นหมดเลยปะ
ผมก็เคย
วงบีบเหรอ
ก็เคย
อ๋อเห็นละ ดาวดาวดาว เออเออเออดีดีดี เออ
ก็เคย
เหมือนมันมีอีกตัวนึงปะ ไหน ผมก็เป็นค่ะว่าซ่านใจเย็นพูดฮัลโหล
ผมก็เป็นอะไรวะ
ใส่เหลืองก็เรานี่
อะไรวะ
ใส่เหลืองนี่
เป็นอะไร
ใส่เหลืองเด้นี่
ผมหมายถึงอะไรวะ
มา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 ว่าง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 เร็วเร็ว
หมายถึงไมค์
เข้าใจโว้ยโว้ย รู้เรื่องก็
หมายถึงไมค์ครับ
แพ้อีกแล้ว ก็เดี๋ยวฟุกอยู่เล่นเกมเดี๋ยวว่างสองให้ฟุกสองทีสามที อ๋อให้หน่อยค่ะ ไม่เอาให้ใจอีกนะ เอาให้ใจอีกนะเอาให้หน่อย
ได้เรท 140 แล้วก็เปย์น้องเข้าไปอีกสักหน่อยดิ เปย์ไปสักดอก
มา
สองดอก
2004818 2004818ผมก็เคยค่ะอุ้ยอุ้ยขอบคุณการติดตามใหม่ด้วยจ้า
ติดตามใหม่ที่ไหนก
ขอบคุณแบงค์คอเวอร์ด้วยนะคะ
ดไมค์ cover เฉยครับ
เล่นด้วยได้ไหมคะฮัลโหลมาจากสตรีมบ็อก โอ้โหเสียง stream ดังเลยเบาเบานิดนึงก็ได้นะคะเสียงสะท้อน
เออเดี๋ยวเสียงสะท้อนจริง
ไม่เพื่อนแบกสิ ครับ
คือ
เสียง stream ดังมากเลย มันพี่ได้ยินเสียงสะท้อน ใช่ใช่ใช่มันเหมือนลำโพงสะท้อน มาใหม่ครับ มาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะ
กดติดตามน้องเขาด้วยนะครับ
ชื่อก็ขัดจากจีนเลยอะ
คุณเจ ที่สำหรับ VIP
เราจะไปอยู่ไหน
เฮ้ยมีที่สำหรับ
ดึก
VIP ด้วยนะ
ยามค่ำคืน ไม่เหมือนฟุกหรอกหมีหลับตลอด ใช่ไหม
นี่ครับ
ใช่ไหม
ลักหลับเคยโดน
ไม่ทันน้องนัทไม่ทันเอ้ยน้องนัทไม่ทัน ได้แล้วนี่ไงครบแล้วครบแล้วหรือเปล่า
เจอกับหัวใจ ต้องมีน้ำตา
ครบหรือไม่ครบเนี่ย แบบถูกยกเลิกเลิกครบโอเค
แม่ดีจริงๆเอ้าทำไมเป็นงี้วะ
มันไม่ครบ
มันคืออะไรวะ ทำไมมันเด้งออกเด้งออก เอ้าอะไรวะ
จะตรงไหนคะ
จัดอันดับ 4v4
ให้คนที่ไม่เคยเล่นเข้า
ไม่เอา เล่นไม่เป็น
ใคร พี่ตกแล้วตอนแรกพี่ได3แล้วก็ตกมาได1แล้วก็ตกแล้วก็ขึ้นแล้วก็ตกโอ๊ย เฉยๆแล้วนะตอนนี้
เอาละครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเกมหน้า
มาดูน้องคนน่ารัก
คุยกันหน้า
เล่น
stream นี่แหละสนุกดี
แค่นี้นะครับ
อยากได้ยินเสียง
นะอยากได้ยินเสียง
น่ารักโค ตรมาอีกแล้วจำได้นะ
ไปดูช่องผมแล้วกัน
super save เนี่ย